นักฟุตบอลคนไหนเหรอ อย่าเป็นณรงค์ชัยเลยให้ดีกว่าณรงค์ชัยดีกว่า <laughs> ครับ สวัสดีครับ ผมตั้มณรงค์ชัย วชิรบาลครับ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับผม ตอนนี้ก็ทำ Academy DX Academy ครับ อยู่แถวแจ้งวัฒนะสนาม OJ Arena ครับผม ทำร่วมกับพี่อู๊ดครับสราวุธตีพันธ์ซึ่งจบ pro license มาครับ แล้วก็โค้ชผู้รักษาประตูก็เป็นประสิทธิ์น่วมสารา เด็กก็ประมาณ 70 คนถึง 80 คนครับ ก็ดีครับอบอุ่นดีครับ ตรงนี้มันอยู่กันแบบครอบครัวครับ ตรง Academy ของเรา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านโค้ชไปก่อน ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสก็คง รับโอกาสตรงนั้น
เด็กจำได้บ้างไหมครับ
แรกๆก็คงจำไม่ได้หรอกแต่ผู้ปกครองจำได้ แต่พออยู่ไปอยู่ไปเดี๋ยวนี้เนาะมันเขาก็ไป search ดูเขารู้แล้วแหละว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย สไตล์การเล่นเหรอ ถามตัวพี่เหรอพี่ <laughs> ถามคนอื่นดีกว่าไหม แต่ <laughs> ถ้าถามพี่ก็นั่นแหละก็คือออกไปแนวไปแบบ ไม่ได้บู๊มากอะไปทางคลาสสิก ไปแนวนั้นมากกว่า Number 10 ในมุมมองพี่ตั้มเป็นยังไง โอ้ตอบยากนะถ้าถามตัวพี่เองอะเนาะ ก็ คำว่าเบอร์ 10มันมาจากพี่แบนนะ
ตะวันแตะนิดนึงแล้วก็ยิง โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ ตะวันสีปาน
เรามองพี่แบนเป็นไอดอลอยู่แล้วอะแล้วเรา ก็ได้อะไรจากตรงนั้นมาเราก็เอามาผสมผสานกับที่เรามีอะไรเงี้ยครับมัน ก็คงจะเป็นคำว่าคลาสสิกแล้วก็เบอร์ 10อะไรครับคือไอดอลเราก็จะดูเขาตลอดจะ เอาจุดเด่นของพี่เขามาฝึกซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ต่างชาติเหรอครับต่างชาติ
ต่างชาติก็แน่นอนซินดินซีดาน ก็เป็นนักฟุตบอลอีกคนหนึ่งที่ดูแล้วเพลิน ดูยังไงก็เพลิน <laughs> ครับ
ครับ
ทีมชาติพีคที่สุดน่าจะเป็น เอเชียนเกมนะถ้าถามตัวพี่น่าจะเป็นเอเชียนเกมที่ตอนนั้นพีคสุดแล้วด้วยอายุด้วยวัยที่เล่นเข้าขากันมากที่สุดในณตอนนั้นนะครับ มันก็มีหลายคนนะเนอะแต่ถ้ารุ่นเดียวกันเลยก็น่าจะเป็นแปะ พิชิตพงษ์เฉยฉิว ถ้ายุคที่เรารุ่งๆเลยถ้าเป็นโค้ชฝรั่งก็แน่นอนปีเตอร์วิท เขาก็ให้โอกาสเราแล้วเขาก็มองเห็นในตัวเราว่าเรามีอะไรเขาก็ พยายามเกาแล้วก็ใช้เราแล้วทำให้เราแบบโตขึ้นมาถ้าถามมุมมองพี่ว่าเกิดผิดยุคเนี่ย พี่ว่ามันไม่ได้ผิดยุคหรอกครับมันอยู่ที่เราด้วย ถ้าย้อนกลับไปถ้ารุ่นพวกพี่แบนล่ะ มันเกิดผิดยุคหรอมันก็ไม่ใช่มันอยู่ที่ณตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ดีกว่าเราอาจจะมีการบาดเจ็บเราอาจจะมีอะไรที่มันมารบกวนของเราครับ ตอนนั้นไม่ได้เบนเข็มตอนนั้นพี่ป๋อมเขาชวนที่แบบว่าไปเล่นฟุตซอลไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบนะแต่ว่าเรามองแล้วมัน เราชอบบอลใหญ่มากกว่า สมัยนู้นมันอาจจะได้เนาะแต่ถ้าสมัยนั้นมันไม่ได้แน่นอนถ้ายังเล่นสไตล์พี่สมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่วิ่งไม่ช่วยเพื่อนมันไม่เข้ากับระบบแต่สมัยก่อนมันอาจจะยังได้อยู่ บอลอยู่กับเรามันก็ยังมีเอานะมันก็มีทีเด็ดทีขาดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือสมัยนั้นนะมันก็ เอาตัวรอดมาได้นะตอนนั้น ก็จริงๆแล้วทุกสโมสรมันก็สนุกหมดแต่ถ้าถามสโมสรไหนเหรอก็จะเป็นการไฟฟ้า ครับก็ได้แชมป์กับการไฟฟ้าเพราะตอนนั้น ณรงค์ชัยก็รู้กันอยู่นะนอกสนามก็มีออกซ้ายออกขวาบ้างแต่ก็มีรุ่นพี่ที่ดีในทีมที่คอยตบเราให้เข้าสู่เส้นทางฟุตบอลหลายคนครับก็มีพี่เปิ้ลอภิเชษฐ์พุทธานพี่อ้นรังสรรค์พี่โฮกิษณะพี่โจธีรศักดิ์พวกนี้ครับจะแบบคอยตบเราให้เราเข้าสู่เส้นทางของสายอาชีพฟุตบอล พอเราโตขึ้นมาปุ๊บภาวะผู้นำมันก็เริ่มมีเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพี่ๆที่สอนเราก็ได้ไปอยู่กับชัยนาทอยู่ชัยนาท FC ก็ได้เป็นกัปตันทีมแล้วก็ รู้สึกว่าทีมนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมครอบครัวแล้วก็มีรุ่นน้องที่ดีแล้วก็ เราก็ทำผลงานกันได้ดีพาทีมขึ้นไทยลีกในปีนั้น ถ้าเล่นด้วยแล้วเก่ง ก็ต้องพี่แบนนะครับพี่แบนแล้วไอ้แป๊ะอีกคนหนึ่งพี่พงษ์เฉยฉิวผมก็ยังว่าเขา เก่งครับ คิดยังไงกับบอลลีกสมัยนี้ football ลีกณตอนนี้มันก็โตเร็วนะโตกว่าแต่ก่อนเยอะก็ ได้ด้วยแฟนบอลในด้วยการจัดการของแต่ละทีมมันมีมาตรฐานที่ดีขึ้นทำให้นักเตะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีของวงการฟุตบอลไทย ถามว่าขาดอะไรไหมพี่ว่าไอ้ขาดอ่ะมันไม่น่าขาดนะแต่พี่ว่าต้องเพิ่มอะไรมากกว่า หมายถึงว่าตอนนี้มันโอเคมันดีอยู่แล้วแต่จะเพิ่มอะไรที่มันให้มันดีขึ้นมันไม่คือขาดอ่ะมันอยู่ที่โค้ชแต่ละคนนะครับว่า ชุดเนี้ยเขาเรียกตัวไปเนี่ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเขาต้องทำการบ้านมาแล้วแล้วเขาจะไปเพิ่มอะไรให้กับเด็กไทยของเราให้ทีมมันก้าวไปต่อ อย่าเป็นณรงค์ชัยเลยให้ดีกว่าณรงค์ชัยดีกว่า <laughs> นักฟุตบอลคนไหนเหรอ
ที่เห็นแล้วเล่นใกล้
มันไม่ใช่หายาก <laughs> มันบอกไม่ได้อะ จะมา สไตล์มาเหมือนเราเลยจะให้มาเหมือนเราเลยมันยากแต่ถ้าใน academy เนี่ยที่พี่เห็นอยู่เนี่ยเด็กชุดเนี่ยที่พี่ดูอยู่เนี่ย พี่ว่ามีอยู่ในสายตาพี่ใน academy ที่พี่ดูอยู่ของ DX เนี่ยครับมีอยู่ครับผม ก็คิดถึงก็ฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆด้วยมีโอกาสก็ว่างๆพาลูกศิษย์มาลงทีมมาจอยกันมีโอกาสได้เจอกันนั่งกินกาแฟกันครับ ก็สมัยนี้เนาะน้องๆก็รู้ตัวอยู่แล้วว่ามีหน้าที่ทำอะไรด้วยเงินเดือนด้วยอะไรหลายอย่าง ก็ฝากถึงดูแลตัวเองดีกว่าครับดูแลสุขภาพ ให้ดีเพื่อที่จะรักษาระยะของตัวเองให้อยู่ให้นานๆรับใช้ชาติให้นานๆครับผมแล้วก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีครับ ครับก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับที่ยัง นึกถึงและคิดถึงณรงค์ชัย วชิรบาลนะครับก็ขอบคุณที่ยังติดตามแล้วก็พี่จะขายของด้วยธุรกิจเล็กๆเป็นกล่องรองเท้า ก็ยังเข้ามาคุยในเพจของ N10 Shoe Box ฝากติดตามด้วยนะครับนั่นแหละครับก็สุดท้ายก็ขอบคุณที่ยังมีกำลังใจที่ดีให้ณรงค์ชัยนะครับแล้วก็ หวังว่า ถ้าท่านมีบุตรหลานและอยู่ใกล้ๆก็เชิญนะครับเข้ามาเรียนมา เอาประสบการณ์ดีๆ ที่ผมมี ถ่ายทอดให้ ลูกของท่านเพื่อที่จะเป็นนักเตะอาชีพที่ดีของDX Academy ครับผม